Tip and Trick จบงานไว ปลอดภัย ได้เงินเร็ว ไม่ต้องกังวลว่าหลังคาจะเกิดการรั่วซึม รับรองได้งานเนี้ยบ และตอบโจทย์ผู้รับเหมาสุดๆ สวัสดีครับ ผมเอ็ม ใน EP นี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆ ในการทำงานบนหลังคาลอนคู่ ให้ได้งานเนี้ยบ ไม่เกิดการรั่วซึมให้เป็นปัญหาตามมาภายหลังครับ นั่นคือการตัดมุมกระเบื้องลอนคู่ก่อนมุงนั่นเองครับ แนะนำขั้นตอนการตัดมุมกระเบื้องลอนคู่ที่ถูกต้อง 1. เตรียมกระเบื้องสำหรับตัด ซึ่งขนาดของกระเบื้องลอนคู่จะมีขนาด 120 x 50 เซนติเมตรและ 150 x 50 เซนติเมตร 2. ยกตัวอย่างการตัดมุมกระเบื้องลอนคู่ขนาด 120 เซนติเมตรขั้นแรกให้วัดระยะตัดมุมกระเบื้อง โดยวัดระยะจากขอบแผ่นเข้ามา 5 เซนติเมตรทั้งจากฝั่งลอนคว่ำและลอนหงายสำหรับระยะซ้อนทับนั้นขึ้นอยู่กับระยะแปในกรณีระยะแปที่หน้างาน 1 เมตร ให้วัดระยะซ้อนทับจากมุมแผ่นขึ้นมา 20 เซนติเมตรครับ ตัดมุมกระเบื้องตามแนวที่กำหนด กระเบื้องหลังคา SCG รุ่นลอนคู่ ไม่มีใยหินปลอดภัยต่อพี่ช่างทุกคนครับ การตัดมุมกระเบื้องก่อนมุงทุกครั้ง จะทำให้ได้งานสวยเนียบไม่เกิดปัญหารั่วซึม การไม่ตัดมุมก่อนมุงนั้นจะเสี่ยงรั่วอย่างมาก เนื่องจากจะเกิดช่องว่างตรงบริเวณจุดซ้อนทับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลังคาที่มีองศาต่ำและหลังคาที่อยู่บนที่สูงกว่าปกติ จะยิ่งเสี่ยงต่อการรั่วซึมได้อย่างมากเลยละครับ นอกจากปัญหารั่วซึมที่จะเกิดขึ้นได้จากการไม่ตัดมุมกระเบื้องแล้ว ก็ยังเสี่ยงทำให้กระเบื้องแตกเสียหาย จากการเหยียบตรงจุดที่กระเบื้องซ้อนทับกันไม่สนิทอีกด้วยนะครับ การทำงานตามคำแนะนำนี้ จะทำให้พี่ช่างและเจ้าของบ้านได้บ้านและหลังคาที่สวยงาม มั่นใจไม่รั่วซึม และที่สำคัญกระเบื้องไม่เสียหาย ซึ่งอาจทำให้ต้องเสียเงิน เสียเวลาแก้ไขในภายหลัง แค่นี้ก็ทำให้ส่งงานจากเจ้าของบ้านได้อย่างมั่นใจ และพอใจทั้งสองฝ่ายอีกด้วยครับ
SCG, Passion for Better.